งานนี้เรียกได้ว่าได้ใจคนไทยไปเต็มๆครับผู้พันภูมะเขือลั่นชัดจะไม่มีวันถอยจากภูมะเขือเพราะที่นี่คือเขตแดนของประเทศไทยครับเรื่องเจรจาก็คือเรื่องเจรจาครับแต่ในพื้นที่การรบหน้าที่ของทหารคือการรักษาอธิปไตยและจะไม่ยอมให้พื้นที่นี้ครับกลายเป็นของฝ่ายตรงข้ามโดยเด็ดขาดครับซึ่งพันโทจักริดคุริรังครับผู้บังคับกองพันทหารราบที่สิบเอ็ดหน่วยเฉพาะกิจที่หนึ่งกองกำลังสุรนารีครับยืนยันทหารทุกนายพร้อมรบพร้อมปกป้องภูมะเขือจนหยดสุดท้ายครับระบุชัดปัจจุบันพื้นที่ภูมะเขือครับไม่มีทหารเขมรแม้แต่รายเดียวครับซึ่งทหารไทยของเรานั้นนะครับยึดพื้นที่ได้เบ็ดเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทั้ง ยี่สิบห้า ฐานแนวสันเขาระยะทางกว่า เจ็ดร้อย เมตรจนสุดจะงอยหน้าผาครับซึ่งที่นี่ไม่ใช่แค่ฐานรบครับแต่ที่นี่คือศักดิ์ศรีของแผ่นดินไทยและทหารไทยจะไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียวแม้ผลการเจรจาจะเป็นอย่างไรครับ